ไอ้ ไอ้ยุคนชนข่าวเนี่ยคุณต้องรักษามารยาทหน่อยนะ ไอ้ยุคนชนข่าว ผมเตือนคุณนะ คุณเนี่ย วิพากษ์วิจารณ์ตั้งแต่สมัยผมมีประเด็น คุณไม่ได้เป็น เอฟ ซี ผมเนี่ยคุณอย่ามาเสือกเรื่องของผมได้เปล่าว่าไอ้ยุคน นะครับ คุณก็ทำมาหาแดกคุณไปทางคนคนเดินทางหมาหมาเดินคุณไม่ต้องเอาคลิปผมไปวิพากษ์วิจารณ์หรอก นะครับผมไม่ใช่รัฐมนตรีไม่ใช่นักการเมือง ผมเป็นประชาชนคนหนึ่ง ตั้งแต่สมัยผมมีประเด็นกับคนอื่นแล้ว คุณก็เอาไปวิพากษ์วิจารณ์ตามกระทืบซ้ำผมอะ ไอ้ยุคน นะครับเสือกเรื่องของกูนะ นะครับ แล้วประเด็นที่ผมว่าด่านพรหมบุรีเมื่อเที่ยวก่อน พอมามีไอ้ในดาบเป็นลมคุณก็ไปจับต้นชนปลาย เอาว่า ผมว่าด่านพรหมบุรีกะตอนที่ ไอ้แจ็คนี่มาไลฟ์สดมันคนละตอนกันเลยนะ นะครับ เจตนาคุณไม่ดีนะคุณเป็นสื่อมวลชนนะ คุณไม่ดีกับผมผมก็ไม่ดีกับคุณนะ ไอ้ยุคนชนข่าว นะครับ ไม่ต้องมาเสือกเรื่องของผม คุณจะไปวิพากษ์วิจารณ์ใครนักการเมืองอะไรที่เขาเป็นบุคคลสาธารณะ ก็ว่าไปนะครับ นี่คุณมาตัดให้คนเขาเข้าใจผิด ตัดที่ ไอ้แจ็คไปไลฟ์จนกระทั่งในดาบฟุบไป บอกผมก็ไม่เห็นด้วยกับด่านพรหมบุรีใช่ผมด่าด่านพรหมบุรีตั้งแต่เที่ยวก่อน เหตุการณ์กี่เดือนแล้วก็ไม่รู้ หกเดือนจะเป็นปีแล้วแต่คุณเอามาจับแพะชนแกะมาเป็นประเด็นนี้ คนก็เลยบอกผมอะไรวะ เมื่อวานยังด่าวันนี้มาไลฟ์อ่ะเมื่อวานยังว่าอยู่ ผมไม่เคยชมไอ้แก๊งก้ามดากอะไรนี่นะครับ ผมไม่เคยชมมันนะครับ มันจะมากวนตีนอะไรกับตำรวจนักหนา นะครับ ผมรอเขาออกมาตอบโต้ไงถ้าเข้าประเด็นกฎหมายปั้งผมก็แจ้งความดำเนินคดีเลย นะครับ คุณดูตัวคุณก่อนทำมาหากินให้มันมีความสุขก่อนแล้วก็อย่าทำผิดกฎหมายนะครับ ผมรู้เจตนาคุณนะครับ มีผู้ติดตามเยอะอะไรเยอะเนี่ยคุณจะนั่น เรียกยอดไลค์ยอดวิวอะไรผมก็ไม่ได้ว่าอะไรคุณนะ แต่ว่า ต้องคิดถึงอกเขาอกเราบ้างถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นไอ้ในดาบนั่นและไอ้สารวัตรรองผู้กำกับหรือผู้กำกับมันสั่งว่ามึงไปถือกล้องอยู่ตรงนั้น ไอ้ในดาบนั้นบอกผมไม่ทำเพราะท่านสั่งตากแดด ไอ้ตัวหัวหน้าด่านก็บอกเอ้าแล้วคนอื่นเขาก็ยืนตากแดดอยู่ แล้วมึงไปจับไอ้คนที่มันยิงกล้องเนี่ยมันไม่ได้ทำความผิดอะไรเลยไอ้คนนั้นน่ะ มันมีหน้าที่ยิงกล้องจับความเร็วเฉยๆว่าใครผิดใครถูกใครผิดใครถูกแล้วก็ส่งไปที่ด่าน คนที่จะรีดจะไถได้เนี่ยคือคนที่ด่าน ที่เรียกรถเข้าไป นะครับ จะไปปรับเพราะนั้นไอ้นายดาบคนนี้จะไม่มีความผิดอะไรเลยที่มึงจะไปจับผิดเขา นะครับ โน่นมึงต้องไปตรงโน้นโน่นตรงโต๊ะเปรียบเทียบปรับโน่นนะครับ เผื่อไปเจอใครที่มันควบคุมสติอารมณ์ไม่ได้มันก็จะได้เกิดเรื่องเกิดราวนะครับ แต่ผมคิดว่าเรื่องนี้ ทางตำรวจภูธรจังหวัดสิงห์บุรีหรือผู้กำกับ สถานีตำรวจพรหมบุรีเนี่ยเขาคงแจ้งความดำเนินคดีกับคุณแจ็คแน่นอน นะครับ ในข้อหาถ้าผมคิดเอาเองนะครับ ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานนะครับ ส่วนไอ้ที่จะไปไล่กดดัน นั่นมันมองไม่เห็นภาพทางกฎหมายนะครับแต่ต้องบรรยายพฤติการประกอบผมคิดว่าเขาคงจะดำเนินคดีนะครับ